นี่ครับสมุทรสาครนะมาจอดไม่ได้นะนักเลงด้วยนะ ขอจอดแป๊บเดียววินตุ๊กตุ๊ก กูนี่จอดรอผู้โดยสารแป๊บเดียว ผมมันไม่ได้มาจอดแช่นะพี่ผมมาจอด
จอดนอกนะ
แป๊บเดียว
มาจอดข้างใน
เดี๋ยวพี่ดึงแรง
ตรงนู้นได้
ดึงแรงมาอาวุธเหรอ ดึงอาวุธเหรอพี่
อย่ามาจอดในคิวจอดข้างนอกได้นู่นข้างหน้าจอดได้
ผมมีอาวุธด้วยเหรอ ไอสัตว์นี่เดี๋ยวก่อน ให้หนักๆทีแล้วกัน เจ๋งนะ นักเลงนะใช่ไหม เออ พูดดีๆก็ได้ไม่ให้จอดผมก็ไม่ได้จอดผมขอพูดรอน้องเขาแป๊บเดียวจะมาพงอาวุธอะไร เดียวกับผมไหมล่ะ เออไอ้เหี้ย อะไรพี่ดึงอาวุธมาจะอะไรผมเมื่อกี้ ฮะ พี่จะอะไรผมเมื่อกี้
ก็แค่ไม่ให้จอดเฉยๆ
ไม่จอดพูดดีๆ
ก็รู้
อาชีพเดียวกันผมรอน้อง
มันไม่เราเดี๋ยวมันเคยตัวแท็กซี่มาจอดกันไม่ให้ตุ๊กๆออก
ผ มไม่ได้ขับแถวนี้พี่
ก็รู้ก็จอดข้างๆไม่เป็นไรจะมาจอดในคิวแล้วจอดแล้วก็ถามมันก่อนสิ
ผมจอดข้างหลังเออน้องมันจอดไม่ได้นะพูดดีๆไม่ใช่พี่จะมาแบบอย่างนี้มันไม่ใช่เราอาชีพเดียวกันป้ายเหลืองเหมือนกัน พี่ผิดคนแล้วนะผมบอกพี่นะ พี่ผิดคนแล้ว แต่พี่จะมาดึงอาวุธอะไรมามันไม่ใช่ พี่เข้าไปในกลุ่มในแท็กซี่ประเทศไทยเนี่ยผมอยู่กลุ่มนั้น
ไม่ใช่มันเกินไปไม่ต้องพูดมากหรอกคือออกไปแล้วก็ออกไปผมไม่จอดก็พอจบไม่มีอะไร
เออแต่พี่มันไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้ พี่เขาก็อยู่เขาเนี่ยผู้ใหญ่เขาไม่เห็นอะไรเลย แต่พี่มันออกตัวแบบโอ้โห จะจอดใช่ไหมอะไรพี่เอาอาวุธพี่เอามาเลยมาเอามา
เอ้ยอย่าดีกว่า
เอาออกมาดีกว่า เอาออกมาดีกว่ามา พี่จะทำคนอื่นมาเยอะ แต่มันไม่ใช่ผมบอกให้เลยนะ
ไม่เคยทำหรอกผมไม่เคยกับใครด้วย
มันไม่ใช่ ไม่ใช่หลักการ
ถ้ามันมา ไอ้นี่กันอะมาล้ำเส้นกันมันไม่ถูกไง
มันไม่ใช่ล้ำเส้นผมขอจอดแป๊บเดียว
เฮ้ยมันจอดข้างนอกได้ข้างนอกมีใครว่ามันก็จอดไปดินี่มันในคิวตุ๊กตุ๊กมันจอดได้ไงอ่ะ
ผมจอดแค่ไม่ถึงนาทีเนี่ย
เฮ้ยมันไม่จอดก็บอกมันตุ๊กตุ๊กจะจอดกี่วินาทีอะไรก็จอดไม่ได้จะจอดแป๊บนึงก็จอดข้างนอกดิมันจอดข้างในในคิวไหมอ่ะ นี่เดี๋ยวมีตุ๊กก็มาจอดเข้าคิวเขามี5 คัน
ก็ผมบอกผมจอดแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีเลย
ต้องมาคุยหรอก
พี่เสียค่าคิวให้ใคร
ตำรวจไง
ได้ไม่เป็นไร
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เสียค่าคิวตำรวจเนาะ ไม่เป็นไร
ไม่งั้นจอดไม่ได้หรอก
เออ แต่พี่จะเอาวงอาวุธอะไรมาใส่ผมเมื่อกี้ไม่ใช่นะ แต่ถ้าพี่ยังจะใส่อยู่ก็ยังได้อยู่นะ